อันเนี้ยแดงจะแดงทั้งปากทั้งตัวแล้วตอนเนี้ย สวยยัง ไหนหันมองกล้องหน่อยสิ สวยยัง
ทำไมกระเป๋าที่ติด
ยังไม่สวยเลยอะ
ทำไงถึงสวยอะ
แป้งค่ะ
มันจะขาวไปไหน
เดี๋ยวก็ทำในแดดประเทศไทยค่ะในประเทศไทยโคตรร้อนค่ะทาแป้งไปก่อนค่ะ
แป้งไม่ได้ช่วยกันร้อนนะคะ
ไม่มันมันช่วยทำให้ผิวขาวขึ้น
<laughs> ใช่เหรอคะ
เอาแป้งออกมาผิวดำปิ๊ดปี
อ่ะ สวยยัง
ต่อไปเป็นตัวตลก